กินแก้มตุ่ยรู้สึกกระดี้กระด้าได้มาเจอร้านซีฟู้ดชื่อว่าร้าน 9 กุ้งอบปูอบสุกี้ อยู่ภายในห้างโลตัสนอร์ธราชพฤกษ์อยู่ใกล้กับนนทบุรี เป็นร้านอาหารทะเลบนห้างที่มีความสะดวกสบาย ไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงทะเล ชอบใจที่ร้านนี้มีเมนูอาหารให้เลือกมากมายหลากหลาย โดยเฉพาะเมนูซีฟู้ดวัตถุดิบคุณภาพสดใหม่ และปรุงมาอร่อย ราคาก็สมเหตุผล ชอบที่นี่เป็นบริการแบบครัวเปิด สามารถมองเห็นเชฟปรุงอาหารได้อย่างชัดเจน เมนูแนะนำผัดผงกะหรี่ปูก้อนจัดโปรโมชั่นแถมข้าวผัดปูในราคา 429 บาท เมนูผัดฉ่าไข่ปลาและไข่เจียวปูก้อนก็ไม่ควรพลาด ให้เนื้อปูก้อนเต็มคำ อร่อยชุ่มฉ่ำเต็มปาก เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นก็ดีงาม จัดได้ว่าเป็นร้านซีฟู้ดคุณภาพเหมาะสำหรับสังสรรค์กันในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนฝูงสำหรับร้าน 9 กุ้งอบปูอบสุกี้สาขาโลตัสนอร์ธราชพฤกษ์อยู่ที่บริเวณชั้น 2 เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม ร้านนี้ pet welcome พาสัตว์เลี้ยงมาได้ ที่สำคัญมีบัตรเครดิตร่วมในการโปรโมชั่นมากมาย